Happy New Year 2022 จ้า ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยรุ่งเรืองเฮงๆจ้า วันนี้เราจะมา
ครับ
จับฉลากกันนะคะ
ใช่ค่ะ มา ใครก่อนค่ะได้เลย
โอน้อยออกค่ะ โอ
โอ้
น้อยออก
น้อย
อะไรก่อน
สูงหน่อยจะ ใครพ่อออกพ่อคนที่หนึ่งเป่ายิงจุบ พ่อก่อนอะไรพ่อก่อน
ครับดูในยูทูบสูงนี่ครับดูเลยครับมอง
ได้เลยค่ะ เบอร์สามของตัวเองค่ะ
เบอร์ 3ของตัวเองจับใหม่ค่ะจับใหม่จับใหม่
ไปอ่ะ
ของตัวเองไม่ได้นะคะ จับใหม่ค่ะให้พ่อจับใหม่หนึ่งอันลูก
เอาเลย
เอาของตัวเองจับใหม่จับใหม่ จับใหม่ค่ะจับใหม่อะไรเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
เอาไว้ที่คนเลย
เขย่าก่อน
มันเยอะคนหน่อยมัน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวให้เดิน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาอะไรมา
เบอร์1ของใครของไลน์
เดี๋ยวค่อยแกะนะ
ของไลน์ชี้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 มอบให้ก่อนมอบให้ก่อนชี้นู่นชี้นู่นนี่ชี้ชี้ ตาไลจับไลจับ
มา โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
ได้มาเลย เบอร์สอง
เบอร์2ของใครอะลูก
ของแม่
ของแม่โอ้ของแม่เหรอแม่มอบให้น้องไล ชี้ ชี้ยังชี้ยังชี้ ไลได้ของแม่
น้ำแม่
อ้าวแม่ได้ของพ่อสิอย่างเงี้ยใช่ไหมไหนดูดิ อ่ะตึง เบอร์3ชี้ ชี้ เย้สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะของขวัญแล้วนะคะ
แกะของขวัญนะคะแกะก่อนค่ะ
ดูดิ
น้องไลท์ก่อนดีกว่า
ไม่เอาดิ
โอ้เมียว เร็ว
เอาดิก่อน
อะไรแกะก่อนเลยค่ะ ดีๆสิคะลูก
อันนี้ออกก่อน
อันนี้
อะไรเนี่ย
ไม่รู้หรอก
แกะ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  ดีๆสิคะลูกตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวแม่ช่วยแกะนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะอะไรเอ่
เราไม่ได้เดี๋ยวค่อยแก่เดี๋ยวค่อยแก่ห้ามแก่เดี๋ยวค่อยแก่
ย เอ๊ะอะไรเอ่
มีห้ามแกะด้วยนะ
ย
ไอ้แก่
เอ๊ะ
ไอ้คนอื่นแก่ก่อนสิจ๊ะ
ของเด็กก่อนค่ะเขาบอกของเด็กก่อนค่ะผู้ใหญ่สุดต้องที่หลังนะคะ เลยค่ะโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นดีๆค่ะดีๆค่ะ
ของผมต้องลุ้นของผม
ดีๆค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาออกไหมเนี่ยสงสัยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นตื่น
โอ
ตื่น้ตื่นว้าวว้าวอะไรเอ่ยโอ้
เลยเลยค่ะเลย
มีตังกินขนมด้วยแล้วอะไรอีกเนี่ย ว้าว ว้า
โหเดี๋ยว
ว ว้าวโอ้ โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้
นี่เช้าวันเย็นแล้วเนี่ย
ย ว้าว
มา
กำตัง200 บาท มาต่อไปของคุณพ่อนะคะ
ของพ่อเป็นอะไรคะของน้องไลท์น้องไลท์ห่ออะไรคะดูหน่อยสิ ดูหน่อยสิ
คุณพี่
อะไร ไลท์ห่ออะไรอ่ะลูกห่ออะไรอ่ะลูก
ตั้งแต่ของแม่แหละแม่อร่อยแม่ของเด็กๆของแม่แม่เอาเก็บไว้
เดี๋ยวตื้อตื้อเอาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มือสั่นไหม ลุ้นก่อนดิลุ้นกันดิ
เซอร์ไพรส์
ไหนวะ ของขวัญอะไรกันนี่
เอาพ่อรีบแกะ
กลัว เจ้าของนี่คนที่แกกลัว
ระเบิดอ่ะ ระเบิด ระเบิด
ของยังหนีเลยกูดิแก
ตื้อตื้อไรห่ออะไรเอ่ย อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
ฉีกออกเลย
อะไรอะ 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 เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรอะ
โอ้โ
ไม่กลัวเหรอ
ห
ไม่กลัวเหรอ
อุ้ยอะไรอะ
ดี
ไรหันหน้ามาทางนี้สิลูก อะไรอะโอ้ยโอ้ยอะไรอะ อะไรอะ
เอาเรื่องของขวัญคน
อะไรต้องของขวัญใครเนี่ย ของขวัญใครเนี่ย อาชนแก้วโอ้ยน่ารักจังเลยของคุณพ่อไม่ใช่เหรอ
โอ้แก้วเบียร์ด้วยแก้วเบียร์
นี่จ้า
ตาแม่พ่อห่ออะไรอยากรู้จังเลย อยากรู้จังเลยพ่อห่ออะไรเนี่ยหนักมากค่ะหนักมากเลย
มาเดี๋ยวช่วยแกะค่ะฉี่เลยค่ะ
หนักมากเลยค่ะ หนักมากเลย
แลกกันเปล่าแลกกันเปล่า
อ่ะแลกได้ป่ะแลกนะแลกได้ไหม โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพ่อห่ออะไรไร แกล้งอะไรหรือเปล่าเนี่ย พ่อห่ออะไรเนี่ย
ก็สุขภาพไง
โอ้โห มะละกอฮอลแลนด์โอ้โห มาไงเนี่ย โอเคสวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้เราจะไปกินของเลยนะคะ
ฮอลแลนด์นะคะพ่อห่อฮอลแลนด์ค่ะ ลูกละเท่าไหร่เนี่ยสงสัยจะแพงน่าดูเลย <laughs> บ๊ายบา
อันนี้ไม่เอาเนี่ยอันนี้ไม่
ย
บ๊ายบาย
เอาแล้ว